สวัสดีจ้า วันนี้อยู่กับเซตหกคันงาม โอ้โห ที่เพิ่งลงไปนะครับ อ่า กูพูดผิด เอาใหม่เลย สวัสดีจ้า เมื่อกี้พูดชื่อผิดไป อ่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับ อ่า อะไรวะ ซี บีอาร์
ซี บีอาร์ หกห้าศูนย์อาร์
เออ ซี บี อาร์ เก้าศูนย์ อาร์
สองพันยี่สิบ สีดำ
ทำอะไรครับวันนี้
วันนี้วันนี้เดี๋ยวถอดล้อไปลงกลึงครับ
อ่ะแล้วถอดล้อทำไม
ล้อ ถอดล้อเพราะว่าเนี้ยลูกค้าลูกค้าก็เป็นน้องๆเป็นคนในกลุ่มเป็นพวกกันนะครับ ก็คือจะใส่ปั๊ม
ใส่ปั๊ม
ใช่เป็นปั๊ม เอ็ม โฟร์
อ่า
อ่าทีมงานขอปั๊ม เอ็ม โฟร์ หน่อยครับ
ปั๊ม เอ็ม โฟร์
ใช่อ่าเขาเรียก Brembo เอ็ม โฟร์ อันเนี้ยอันเนี้ยเป็นปั๊มเดิมปั๊มเดิมจะเป็นสี่ pot เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็น
อ้าวก็ปั๊มเดิมก็ใหญ่อยู่แล้วนี่
ใช่ครับเป็นเป็น Nissin แต่ลูกสูบเขาจะเล็กกว่าอ่าตัวปั๊มมันมันก็เล็กกว่า
อ๋อ
ทีเนี้ยพอ เอ็ม โฟร์ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวทีมงานทีมงานกำลังดำเนินการอยู่อ่าเดี๋ยวผมเทียบให้ดูข้างก่อนอ่าข้างข้างนี้แล้วกันข้างขวาง่ายๆเห็นไหมฮะขนาดของตัวปั๊ม
โอ้คนละโลกเลยว่ะ
คนละใช่ครับคนละไซส์กันเลย ซึ่งตัวลูกสูบก็คืออ่าเห็นไหมฮะไอตัวตัวเงินเงินนี่อยู่ข้างในนี้
ไหนขอดู เอ็ม โฟร์ หน่อยดิ
ใช่ เอ็ม โฟร์ ก็อยู่ข้างใน
โอ้ตัวมันเริ่มเลย
ใช่ครับลูกสูบจะต่างกัน เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเวลามันดันนะครับ เวลาตัวปั๊มบนกดปึ๊บอ่าดีนะที่ยังไม่กดถ้ากดตอนนี้ก็เดี๋ยวงัดผ้าเบรกเอ้ยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวต้องเปลี่ยนปั๊มครับ
เอามันคุยกับตัวเองอะครับผม
คุยกับตัวเองคุยกับตัวเองหลอนอยู่อ่าก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนปั๊มแล้วทีนี้เนี่ยตัวปั๊มของเขาเนี่ยพอมันใส่เข้าไปเนี่ยมันมันจะใหญ่มากแป๊บนึงนะครับ
อ่า
ปั๊บมัน
เอาแล้วมันใส่รูเดิมได้พอดีเลยเหรอคุณ
รูเดิมก็พอดีครับเห็นไหมฮะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ออกตัวกันสั่นออก
อ๋อ
ใช่ก็เดี๋ยวจะใส่ให้มันพอดีกับตัวนี้และทีเนี้ย
นั่นหมายความว่าจานเนี่ยใช้จานเดิมได้แต่ว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่เนี่ยคืออะไร
ก็คือกลึงให้ระยะมันสมบูรณ์ที่สุดครับ
กึ่งอะไรครับ
กลึงตัวเขาเรียกว่ากลึงล้อต้องบอกงี้
กึ่งตรงไหน
กลึงตรงไหนคือกลึงตรงที่ยึดจานเบรก
ก็คือไอ้ตรงแถวๆนี้ใช่ไหม
ตรงตรงน็อตเนี่ยครับตรงตรงน็อตเนี่ยแต่ว่าจะเป็นตรงส่วนล้อก็คือเพื่อให้จานเบรกเนี่ยมันขยับเข้าไปพอมันขยับเข้าไปเนี่ยองศาที่ได้หรือว่าอ่าลักษณะที่มันได้ก็คือมันจะอยู่ตรงกลางพอดีใช่พอมันอยู่ตรงกลางพอดีเวลามันบีบครับถ้าเบรกจะไม่กินข้างใดข้างหนึ่ง
อ๋อ อ่า อ๋อ อ๋อ
อ่า
ซึ่งปกติเขาก็ทำแบบนี้
ประมาณนี้ครับแต่ว่ารุ่นอื่นผมไม่แน่ใจแต่หกห้าศูนย์น่ะเขาทำกันประมาณนี้ครับ
อ๋อถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนล้อถูกไหม
ใช่ครับถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนล้อ
แต่ถ้าเปลี่ยนล้อแต่งที่เป็นแบบพวกของมาเชสอะไรอย่างงี้ก็
หกห้าศูนย์มาที่นี่หายาก
เออ
ก็ต้องก็มีครับผมก็เคยเห็นคนใส่อยู่สุดสายสุดอันนั้นอันนี้เดี๋ยวก็ถอดล้อแล้วก็เดี๋ยวไปลงกลึงให้ลงกลึงเขาจัดการรู้จักกันลงกลึงแล้วนะผมเรียกเขาน้าตลอด
โอเค อ่า
บอกนะช่วยด้วยครับเวลาถอดน็อตไม่ออกอะไรเงี้ย
ก็ถ้าใครอยากมาเปลี่ยนก็ลองมาดู แต่เดี๋ยวเราไปดูที่โรงกลึงแล้วก็ดู fitment หลังการใส่ปั๊ม เอ็ม โฟร์ นะฮะ ว่าทำมาแล้วหน้าตาเป็นไง ตอนนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปถอดล้อก่อนนะจ๊ะ
ครับผม
นี่ครับผมนี่หลังจากไปทำกระบวนการมาแล้วทำอะไรบ้างครับน้องโต๊ด
นี่ ไป ไปกลึงมาไปกลึงมา
อ๋อที่บอกว่า
อ่านี่มันยังมีรอยบิลลิ่งอยู่เลยรอยรอยลงกลึงเขาปาดออกให้ใช่ก็จะปาดออกมีตัวฐานข้างล่างคือตัวนี้
อ๋อ อ่า
อ่าฐานข้างบนก็ปาดออกเพราะไม่งั้นมันก็จะยื่นเลย
อ่า
ไม่สวยอันนี้ก็จะพอดีครับ อ่านี่จานของมัน นี่ครับตัวตัว ตัวตรงนี้ต้องกลึงออกด้วยเพราะว่าให้มันพอดี
กับจานเดิม
ใช่ครับกับจานเดิมไม่งั้นมันก็จะยื่นของเดิมมันก็จะยื่นขึ้นมานิดนึงแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าข้างล่างเรากลึงข้างข้างล่างไปแล้วสามมิลเนี่ยถ้ามาใส่เนี่ยโหยตัวนี้เนี่ยสูงปี๊ดเลย
อ่า อ่า
ใช่ไม่สวย
อ
ใช่คืรับ
ม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะก็คือจะเป็น
ก็ยังไงตรงไหนจ้า
ที่เปลี่ยนที่ต้องเปลี่ยนใหม่คือเป็นน็อต อ่านี่เป็นน็อตของเดิมเพราะน็อตของเดิมเนี่ยบ่าเขาได้เยอะเพราะว่าบ่าตอนแรกเนี่ยที่มามันลึก
อ่า
ใช่จริงๆถ้าเอางั้นก็ได้กลึงก็ได้กลึงน็อตก็ได้แต่ถ้ากลึงน็อตอ่ะซื้อน็อตใหม่ง่ายกว่า
อ่าแล้วมันความยาวต่างกันไหม
อ่า ความยาวต่างกันครับอันนี้อันนี้บ่าบ่าตัวนี้จะเล็กกว่า
เรียบร้อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ใช่รถเรา
<laughs>
<laughs> บ่าบ่าเขาจะเล็กกว่าชัดอ่าอ่าเขาเรียกน้อยกว่าแต่เกลียวที่มาเนี่ยจะยาวกว่า
อ๋อ ขอดูความยาวหน่อยยาวกันเยอะไหม
ใช่ ยาวกว่ากันประมาณหนึ่งไซส์ครับหนึ่งไซส์ก็คือห้ามิลโดยประมาณ
อ๋อโอเค
ใช่
ก็เดี๋ยวเราไปดูการติดตั้งกันดีกว่าครับกับตัวปั๊ม
ใช่ติดตั้งก็
อะไรนะ เอ็ม โฟร์
เป็น เอ็ม โฟร์ ครับ เอ็ม โฟร์ ร้อยมิล
เอ็ม โฟร์ กับ ซีบี
อ่า
อาร์ หกห้าศูนย์อาร์
หกห้าศูนย์ อาร์ แล้วก็นิดนึงครับเวลาใส่ใส่น็อตจานนะครับบางบางทีทำเองหรืออะไรพวกนี้ผมแนะนำใส่ Loctite นะครับใส่กันคายเพราะว่าจานเนี่ยเป็นที่อ่าเป็นอะไรที่บางทีมันคายได้พอคายขึ้นมาปุ๊บอันตรายทันที
ก็คือต้องใส่ล็อกด้วย
ต้องต้องใส่ Loctite ด้วยครับถ้าผมเคยเจอที่แบบเหมือนเหมือนทำสี่ล้อกันเอง
อ่า
แล้วตอนใส่เนี่ยอ่าไม่ได้ใส่ Loctite จานแม่งคาย เบรกก็เบรกไม่อยู่อะไรก็ไม่อยู่ชีวิตแม่งอยู่เป็นความเสี่ยงผมว่าใส่ Loctite เถอะแต่ตอนถอดมันก็จะถอดยากหน่อยเครื่องมือก็นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้ดูนิดนึงอันนี้ก็เดี๋ยวก็เริ่มประกอบอ่ะกูเอา
โอเค โอ้นี่คือใส่เสร็จแล้วใช่ไหมครับน้องโต๊ดครับ
อ่าใส่แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ไล่น้ำมันครับ
อ๋อ
ใช่อันนี้ก็คือ
fitment แม่งดีมากเลยนะ
ใช่ครับเต็มเต็มคือตัวปั๊มมันจะใหญ่กว่าของเดิมของเดิมอ่ะมันก็ให้มาดีแต่ว่าเล็กไปหน่อย
ไหนขอเทียบหน่อย
ดูดิฮะ คนละไซส์ผมบอกเลยคนละไซส์ อ่า
อันนี้หกห้าศูนย์เนี่ยตัวนี้ใส่กับขาเดิมได้ใช่ไหม
ขาเดิมใส่ได้เลยครับ ขอให้เป็นร้อยมิล
อ๋อ
ปั๊มเวลาเราซื้อเวลาอย่างพวกอ่าเรเดียนอ่ะมันจะมีอยู่สองเบอร์ก็คือร้อยมิลกับร้อยแปดมิล
อ่า
ใช่อาจจะมีตัวอื่นอีกแต่ผมไม่รู้ส่วนใหญ่เห็นแค่แค่นี้ ใช่อย่างอย่างตัวนี้ก็คือตอนนี้ยังเป็นสายเบรกเดิมอยู่ ตอนนี้คือเจ้าของเนี่ยก็คือมาแล้วแหละพวกนี้แต่ตอนนี้หมดแล้วแหละ <laughs> ก็คือตอนแรกมามาเต็มตอนจะผมว่าก็นี่ก็สวยแล้วอ่ากึ่งล้อกึ่งอะไรแล้ว
<laughs> อ้าวเออกึ่งล้อนี่คือตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับคือกึ่งตัวนี้คือจานเบรกจากตอนแรกที่มันอยู่เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังง่ายๆก็คือแป๊บนึงนะ หาอะไรมาเป็นนี่ดีวะไม่เป็นไรอย่างสมมติว่าตอนแรกเนี่ยจานเบรกสมมติว่านิ้วก้อยผมคือจานเบรกจานจานเบรกเนี่ยอยู่ตรงนี้นะอ่า พอใส่ปั๊มเนี่ย เอ็ม โฟร์ มันใส่ไม่ได้ เพราะว่าตัวปั๊มอะครับมันจะติด
อ่า ปั๊มแม่งใหญ่จัด
ใช่ครับเพราะว่าตัวล็อกเขาก็คือตัวนี้ สองตัว
อ่า
สองตัวนี้มันคือเรเดียนซึ่งมันไม่สามารถขยับได้
อ่า
ลองบูทมันก็จะได้แค่ออกกับเข้า
อ่า
นึกออกไหมฮะเราก็เลยกลึงเพื่อให้จานเนี่ยมันกระเถิบเข้าไปหาไปหาล้อมากขึ้นเพื่อที่ว่าองศาของมันจะได้พอดี
ล้อ แต่นี่คือกึ่งเนียนใส่เนียนหมดนะ
ใช่ครับเนียนหมดครับล้อถ้ากลึงไม่ดีหรือมันไม่ดีอ่ะล้อมันจะติดปั๊ม
อืม
นี่ครับก็หมุนดี ไม่มีฝืดแล้วก็ตัว จานเบรกเนี่ยตอนนี้เลิกแล้วมันเบรกแล้ว <laughs> เลิกแล้วมันเบรกแล้วเดี๋ยวผมใช้เบรกเบรกแคนนิ่งเช็ดให้สำหรับลูกค้าแล้วก็เนี้ยก็คือตอนนี้ตัวจานเนี่ยอยู่อยู่ตรงกลางปั๊มเลยพอดีอ่าเนี่ยน้ำมันเบรกเต็มไปหมด นะฮะมันจะอยู่ตรงตรงตรงกลางพอดีโดยที่มันไม่กินไปฝั่งใดฝั่งหนึ่ง อ่ามันเลยจำเป็นต้องกลึงถ้าเราไม่กลึงเนี่ย ใส่ไม่ได้แล้วก็ถึงใส่ได้ก็จะกินไปไปข้างใดข้างหนึ่งซึ่งไม่ดีเลยใช่ครับแล้วในกรณีที่ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดสมมุติว่าอยากกลับมาเป็นปั๊มเดิมเงี้ยทำได้ไหมทำได้ครับ
อ๋อ
อันนี้มันกลึงออก
ทำไง อ่า
เวลาเรากลับมาใส่แล้วก็อ่าเป็นแหวนหรือเป็นเป็นบูทกลึงบูทใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
เป็นพอกก็ได้ถ้าอยากให้มันเนียน ประมาณ
แต่ง่ายสุดก็เปลี่ยนล้อ
เออเป็นล้อเปลี่ยนล้อง่ายดิ
เออ เออเปลี่ยนล้อง่ายดิ
ใช่ไม่ต้องกลึงไม่ต้องเสียเวลา ใช่ครับเปลี่ยน
ก็ประมาณนี้สำหรับการเปลี่ยน
ใช่ตอนนี้หนึ่ง
ปั๊มเอ็มโฟร์ นะครับถ้าใครสนใจก็
ใช่อันนี้หนึ่งข้าง
ลองมาคุยกันได้ ราคามิตรภาพแน่นอน
มิตรภาพครับมิตรภาพ
โอเคครับฝากไว้ด้วยครับ
คุยกันได้ครับมีมีหลายอย่างครับคันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรีวิวอีกทีหนึ่ง
โอ้ยของไม่เยอะไม่ต้องถ่ายหรอก
เอ่อของไม่เยอะโอ้นี่ก็หนักอยู่คันนี้หนักอยู่ใช้ได้อยู่
ครับ <laughs> ครับโอเคครับ
โอเคประมาณนี้ครับผม
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ฝากติดตามมาด้วยสำหรับ Maddox Racing Shop นะฮะ ไปก่อนจ้า สวัสดีครับ